ก็ฝากกันไว้ด้วยหากว่าหนังพิชาติ พลัดหลงไป ระเวกนั้น
มาตัวตาดุยตาวิมา
มาเม็ด
มากันเล่นดีเลยยกกันยกกันมา
มันยกมาหมด
ลุกลั่นลั่น ครับ คนมาก็ได้เลยความต้องการ
เอาเลยครับมากันในครบ มาให้ครบครับจะมีการจับภาพกันแล้ว เอาจริงกันแล้ว
เด็กนั่งเร็วนั่งเร็วเด็กนั่งเร็ว
เอานั่งกันเลย
เอานั่งเลยนั่งเลย
เอาเข้าแถว
แม่ แม่อยู่
คุณแม่คุณพ่อด้วย
แม่นั่งหน้า
โอ้ ผู้ใหญ่เติมเกตชู
มันไม่มีใครปนนะละเอียดเด้อของพ่อทั้งนั้น ไม่มีใครปนเลย ไม่มีใครปนเลย
แล้วไม่เอาลุงเชนมากัน
ลุง พาลุงเชนมากันนี่ ไปเรียกมาที ไปเรียกลุงเชนมาทีดิ
มีเดินยาก
เอาถ่ายรูปนี่ก่อน
เอา
เอานี่ก่อน เอาแล้วก็พี่ Oot เข้าไปเลย
เอาดูกล้องนะจ๊ะ
พี่ Oot จับขยับเข้าไปอีกไปอยู่ข้างพี่ชาย
ได้ตรงนี้ กล้องไม่ถึง ได้ ล้นกล้อง โอ้กี่เครื่องแล้ว โอ้
ครับขอขอบคุณกันทุกคนนะครับ อดีตผู้ใหญ่เติมเกตชูหมู่ที่2ตำบลชะโวดก็เมื่อวานพบกับผมที่วันทอดกฐินวัดห้วยแหงเมื่อวานพบกันแล้ว วันนี้ก็มาพบกันที่นี่
เนี่ยลุงเชนมาแล้ว
เดี๋ยวให้ตาเชนมาด้วยปรากฏว่า
มารอด เดินมารอด
ครบแล้วค่ะ ครบแล้วค่ะหน้าอยู่หน้า
ตาเชนมาไอ้เก
เอ็นดูแกเอ็นดูแก เนี่ยละเอียดเข้าไปนะละเอียดเข้านั่งนะ จุงหน่อยน้องกิ่งจุงหน่อย ช้าช้าช้าลุงเชนช้าช้า นั่งหน้าพ่อ
กวีทางอาจากตัวทางกวี
แกนั่งหน้าแต่น้องกิ่งแกนั่งหน้า แกนั่งหน้า
มันเลย เดี๋ยวได้จับเดี๋ยวว่าสักโคนล้านว่าอยู่นู้น บ้านเดี๋ยวว่า พอได้หัวเดินจับจึก
เอา one, two, three เอา
ครับ น้าสาวจากไปกันนะ เช่นว่าแกยังอยู่เลย อย่าคิดว่าไม่น้าสาวแล้วเหมือนเสือกบเพไม่มาแวะมาเวียน แกโกรธอยู่เนี่ยนะ เดือน 10 จังหวะมามั่ง <laughs> ขนาดมานะเจ็ด
มัน
ครับผม
เออ เนี่ย ป้าบุญกับเด่นพาเนี่ย
เอา หนึ่ง สอง สาม
โอเคครับ พอแล้ว
ครับ ได้